สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ก่อนอื่นคุณครูขอแนะนำตัวก่อนนะคะ คุณครูชื่อคุณครูนันทิยาเชื้อคำฮดค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่บทเรียนเรื่องเคมีอินทรีย์ค่ะ ในวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนในหัวข้อเรื่องสูตรโครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์ค่ะ สูตรโครงสร้างที่นักเรียนเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นสูตรโครงสร้างลิวอิสแบบเต็มรูปแบบค่ะ ซึ่งเราจะไม่สะดวกในการเขียนสูตรโครงสร้างขนาดใหญ่ ถ้าเราเขียนเป็นแบบสูตรลิวอิส จะ ไม่สะดวกเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ดังนั้นจึงมีการใช้สูตรโครงสร้างแบบย่อค่ะ ซึ่งจะมีหลายรูปแบบด้วยกันนะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครูจะพาพวกเราเขียนสูตรโครงสร้างแบบย่อค่ะ และก็สูตรโครงสร้างแบบเส้นพันธะและสูตรโมเลกุลค่ะ สำหรับข้อ 1 ถึงข้อ 4 นะคะ เราจะมาเขียนสูตรโครงสร้างแบบย่อกันก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาเขียนสูตรโครงสร้างแบบเส้นพันธะครั้งเดียวเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ข้อ 1 เลยนะคะ ให้เราพิจารณาจาก อะตอมของคาร์บอนหลักนะคะ จะมีคาร์บอนอยู่ 5 อะตอมนะคะ ดังนั้นเราดูตัวแรกก่อนนะคะ คาร์บอนตัวแรกนะคะ สร้างพันธะกับไฮโดรเจน 3 พันธะนะคะ ดังนั้นเราจะเขียนเป็น CH3 ค่ะ คาร์บอนอะตอมต่อไปนะคะ สร้างพันธะกับไฮโดรเจนนะคะ 2 พันธะนะคะ ตัวต่อไปก็สร้างพันธะกับไฮโดรเจน 2 พันธะนะคะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ สร้างพันธะกับไฮโดรเจนนะคะ 3 พันธะ เราก็เขียนเรียงไปได้เลยค่ะ CH2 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 และก็ปิดท้ายด้วย CH3 นะคะ เราจะเห็นว่านะคะ CH2 ที่อยู่ตรงกลางนะคะ หน้าตาเหมือนกันซ้ำกันอยู่ 3 กลุ่ม เราสามารถเขียนย่อลงไปได้อีกนะคะ หรือเขียนอีกวิธีหนึ่งก็คือ CH3 แล้วเราก็ใส่วงเล็บนะคะ CH2 นะคะ มีทั้งหมด 3 กลุ่มแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย CH3 ค่ะ ไปที่ข้อ 2 นะคะ ข้อ 2 คาร์บอนอะตอมแรกนะคะ สร้างพันธะกับไฮโดรเจน 2 พันธะ และจะมีพันธะคู่นะคะ พันธะคู่นะคะ พันธะคู่อยู่ด้วยนะคะ เราก็เขียนไปได้เลยค่ะ เป็น CH2 นะคะมีพันธะคู่นะคะและก็ตัวต่อไปเป็น CH นะคะ CH2 และก็ปิดท้ายด้วย นะคะ คาร์บอนตัวสุดท้ายมีไฮโดรเจน ที่สร้างพันธะด้วย3อะตอมนะคะก็จะเป็น CH3 ค่ะ ในหนังสือบางเล่มนะคะเราจะเห็นนะคะไฮโดรเจนจะอยู่ด้านหน้านะคะไฮโดรเจนตัวนี้จะอยู่ข้างหน้าคาร์บอนนะคะเพื่อที่เขาจะให้เราเห็นว่า พันธะคู่นะคะจะเกิดระหว่างคาร์บอนกับคาร์บอนค่ะ เขียนถูกทั้งสองแบบนะคะเขียนถูกทั้งสองแบบนะคะอยู่ที่ว่าหนังสือบางเล่มเขาจะเขียนแบบไหนนะคะเขาก็จะสลับที่ของไฮโดรเจนนะคะ ไปดูที่ข้อ3ค่ะ ข้อ3 ข้อ3จะเห็นว่านะคะมีพันธะ3มาเกี่ยวข้องนะคะเราก็เขียนได้เลยนะคะเป็น CH แล้วก็พันธะ3แล้วก็เป็น C ปิดท้ายด้วย CH3 หนังสือบางเล่มนะคะเขาก็สลับที่อย่างที่ครูบอกนะคะเอาไฮโดรเจนไปไว้ข้างหน้านะคะ ก็จะเป็น H C พันธะ3คาร์บอนแล้วก็ CH3 ค่ะ เขียนแบบไหนก็ได้นะคะดูข้อ4อีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อ4อีกข้อหนึ่งเราจะเห็นว่ามีออกซิเจนมาเกี่ยวข้องนะคะมีออกซิเจนมาเกี่ยวข้องเราก็เขียนได้เลยนะคะตามหลักการของเราก็คือ CH3 นะคะ CH แล้วก็ OH ค่ะ โอเคได้4ข้อแล้ว ในส่วนของสูตรโครงสร้างแบบเส้นพันธะนะคะ แบบเส้นพันธะนะคะเป็นสูตรโครงสร้างที่เราจะใช้เส้น เป็นสัญลักษณ์บอกพันธะระหว่างคาร์บอนกับคาร์บอนแต่เราจะไม่เขียนสัญลักษณ์ของคาร์บอนและไฮโดรเจนไว้นะคะ ดูข้อ1นะคะมีคาร์บอนหลัก5อะตอมนะคะดังนั้นก็จะเขียนเป็น แบบนี้ค่ะอะตอมของคาร์บอนดูที่ตรงปลายเส้นและตรง มุมนะคะ คาร์บอนอะตอมที่1อยู่ตรงนี้ค่ะอะตอมที่2ตรงนี้อะตอมที่3อะตอมที่4และก็อะตอมที่5อยู่ตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะก็จะย่อลงได้อีกนะคะลดรูปลงได้อีกเลยนะคะข้อ2มีพันธะคู่พันธะคู่จะยังคงไว้นะคะ มีคาร์บอน4อะตอม คาร์บอน4อะตอมระหว่างคาร์บอนอะตอมที่1กับ2จะเป็นพันธะคู่นะคะดังนั้นเราก็ขีดพันธะคู่ไปเลยแบบนี้นะคะ ส่วนคาร์บอนอะตอมที่3ตรงนี้แล้วก็ปิดท้ายด้วยคาร์บอนอะตอมที่4นะคะ ต่อไปข้อ3นะคะ ข้อ3เป็นพันธะ3นะคะเป็นพันธะ3พันธะ3ระหว่างอะตอมที่1กับอะตอมที่2พันธะ3นะคะจะต้องเขียนโครงสร้างเป็นเส้นตรงค่ะเราจะไม่เขียน หักงอลงมาแบบนี้ไม่นะคะเพราะว่าพันธะ3มันจะมีแรงผลักนะคะทำให้รูปร่างของมันเป็นเส้นตรงนะคะเราเขียนต่อกันแบบนี้เลยค่ะ คาร์บอนอะตอมที่1อยู่ไหนมาดูกันอยู่ตรงนี้ค่ะคาร์บอนอะตอมที่1คาร์บอนอะตอมที่2อยู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็คาร์บอนอะตอมที่3อยู่ตรงนี้ค่ะ ข้อ4นะคะ ข้อ4ก็จะเป็น มีออกซิเจนใช่ไหมคะออกซิเจนแล้วก็ไฮโดรเจนแบบนี้นะคะ คราวนี้มาดูสูตรโมเลกุลวิธีเขียนสูตรโมเลกุลก็คือเราก็จะนับจำนวนอะตอมของคาร์บอนจากข้อ1นะคะเราจะพบว่าคาร์บอนมีทั้งหมด5อะตอมเราก็เขียนเป็น C5 นะคะแล้วก็นับไฮโดรเจนนะคะไฮโดรเจนมีทั้งหมด12อะตอมนะคะ C5H12 นะคะ คราวนี้ข้อ2นะคะข้อ2มีคาร์บอน4อะตอมมีไฮโดรเจนเท่าไหร่คะ8อะตอมนะคะ ข้อ3นะคะ C เท่าไหร่คะข้อ3 C 3ตัวนะคะไฮโดรเจนเท่าไหร่คะ4นะคะ C3H4 ค่ะ
สำหรับข้อ 4 นะคะ คาร์บอนเท่าไหร่คะ คาร์บอน 2 ไฮโดรเจน 6 แล้วก็ออกซิเจน 1 นะคะ เราไปทำข้อ 5 กันต่อเลยค่ะ จะสังเกตว่าข้อ 5 นะคะ จะมีหมู่ฟังก์ชันตัวนี้นะคะ หมู่คาร์บอนิลมาเกี่ยวข้องนะคะ เราก็จะเขียนตามหลักการของเราเลยก็คือ CH3 C double bond O เราจะคงไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ CH3 ค่ะ หรือเราจะลดรูปของ C double bond O ลงมาเป็นแบบนี้ค่ะ CH3 CO แล้วก็ CH3 แบบนี้ก็ได้นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่านะคะ CH3 นะคะ หน้าตาของมันเหมือนกันทั้งสองข้าง เราสามารถรวมกันไว้ได้นะคะ โดยการใส่วงเล็บ CH3 ทั้งหมดห้อย 2 แล้วก็ CO ค่ะ สำหรับสูตรโครงสร้างแบบเส้นพันธะนะคะ ก็จะเป็น แบบนี้ค่ะ ต่อไปข้อ 5 นะคะ เราจะสังเกตว่าคาร์บอนตำแหน่งที่ 3 นะคะ มีกิ่งโผล่ออกมานะคะ เราก็จะเขียน กิ่งคงไว้ก็ได้นะคะ คงไว้แบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือเราจะลดรูปของกิ่งลงมาก็ได้นะคะ ถ้าจะลดรูปก็เขียนได้อีกแบบหนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ สำหรับสูตรแบบเส้นพันธะก็จะได้เป็น คาร์บอนหลัก 6 ตัว ตำแหน่งที่ 3 มีกิ่ง เขียนกิ่งลงมาแบบนี้ค่ะ ต่อไปข้อ 7 ข้อ 7 เราจะเห็นว่าโครงสร้างเป็นวงนะคะ เป็นวงนะคะ เป็นวงปิด และก็มีพันธะคู่ แล้วก็มีกิ่งอยู่ด้วยนะคะ เวลาที่เราเขียนแบบย่อนะคะ เราก็จะคงรูปร่างของวงไว้นะคะ ก็จะได้เป็น CH2 CH2 อย่าลืมพันธะคู่นะคะ ตรงนี้ CH แล้วก็ใส่กิ่งด้วยค่ะ สูตรโครงสร้างแบบเส้น แบบเส้นเราก็จะคงรูปร่างของวงปิดไว้นะคะ แล้วก็มีกิ่งอยู่ด้วย แบบนี้ค่ะ
ให้เราลองคิดย้อนกลับว่าถ้าเกิดเขากำหนด สูตรโครงสร้างแบบเส้นพันธะมาให้ แล้วให้เราคิดย้อนกลับว่าสูตรลิวอิสจะเขียนยังไง สูตรโครงสร้างแบบย่อจะเขียนยังไง เรามาดูกันเลยค่ะนะคะ เราจะเห็นว่าสูตรโครงสร้างแบบเส้นพันธะ นะเป็นโครงสร้างแบบมุมงอนะคะตำแหน่งของคาร์บอนอยู่ตรงนี้ค่ะ ดังนั้นเวลาเขียนสูตรลิวอิสนะคะ ก็จะเป็น C นะคะ คาร์บอนต้องมี 4 พันธะนะคะ CH นะคะ ต่อกับ O แล้วก็ต่อกับคาร์บอนตัวหนึ่งนะคะ โครงสร้างลิวอิสก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ คราวนี้เราก็ย่อลิวอิสลงมาเป็น CH3 O CH3 แบบนี้ค่ะ ต่อที่ข้อ 9 เลยนะคะ ข้อ 9 นะคะพิจารณาซิมีคาร์บอน 2 อะตอมนะคะ ลิวอิสก็เขียนต่อกันเลยคาร์บอน 2 อะตอมนะคะ เติมไฮโดรเจนเข้าไปนะคะ เติมไฮโดรเจนเข้าไป คราวนี้ โอ้ครูเขียนผิดนะคะไฮโดรเจนเราจะเห็นว่าไฮโดรเจนของอะตอมตัวนี้มีแค่1ตัวนะคะดังนั้นคุณครูจะลบออกนะคะคุณครูจะลบออก เนี่ยเพราะว่าจะมีคลอรีนอีก2อะตอมนะคะมีคลอรีนอีก2อะตอม ตรงนี้ก็จะเป็น Cl แล้วก็ Cl นะคะ ถ้าเป็นแบบเส้นนักเรียนก็จะเขียนได้เป็น แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะมีคลอรีนคลอรีนเราจะไม่ลดรูปนะคะคลอรีนจะยังคงไว้ โอ้สูตรโมเลกุลคลอรีน คลอรีนต้องมี2ตัวนะคะสูตรโมเลกุลให้2ด้วยนะคะเติมลงไปด้วยนะคะ คราวนี้ข้อ10ข้อ10ข้อ10เป็นรูปร่างแบบวงปิดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนกันเลยนะคะลิวอิสที่ได้นะคะก็จะเป็น โอ้อยู่ตรงนี้นะคะ H นะคะ จะยังคงรูปร่างของวงสามเหลี่ยมไว้นะคะ C ตรงนี้มีกิ่งนะคะ C ตรงนี้มีกิ่ง กิ่งก็จะเป็น CH3 นะคะ แบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นแบบย่อก็ยังคงรูปร่างของสามเหลี่ยมไว้นะคะถ้าเป็นแบบย่อก็เป็น CH2 นะคะ CH นะคะแล้วก็เป็นกิ่ง CH3 แบบนี้ค่ะ ต่อไปมาทำข้อ 11 นะคะข้อ 11 นะคะโครงสร้างค่อนข้างซับซ้อนนะคะแต่เราไม่ต้องตกใจเราดูคาร์บอนตัวหลักนะคะคาร์บอนตัวหลักนะคะ1 2 3 4 5 6มี6ตัวนะคะมี6ตัว เขียนเรียงเลยค่ะ1 2 3 4 5 6นะคะคาร์บอนตัวแรกนะคะก็ต่อกับไฮโดรเจนนะคะอีก3ตัวคาร์บอนตัวต่อมานะคะก็มีไฮโดรเจนอยู่ด้วยนะคะ คราวนี้คาร์บอนตำแหน่งที่3จะมีกิ่งนะคะเราก็เติมเข้าไปนะคะ เติมเข้าไป กิ่งมี2กิ่งเลยนะคะเขียนข้างล่างเขียนข้างบนนะคะนักเรียน ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นไฮโดรเจนแล้วก็ ระหว่างคาร์บอน2ตัวสุดท้ายเป็นพันธะ3นะคะเขียนพันธะ3นะคะเราจะสังเกตว่านะคะคาร์บอนตัวที่5นี้มีแขนครบแล้ว คาร์บอนตัวที่6ได้อีก1แขนใช่ไหมคะอีก1แขน เราก็เติมไฮโดรเจนเข้าไปแบบนี้ค่ะ คราวนี้มาเขียนสูตรโครงสร้างแบบย่อนะคะ ถ้าเป็นแบบย่อก็คือ CH3 CH2 C แล้วก็ใส่วงเล็บกิ่งนะคะ กิ่งก็คือ CH3 มีอยู่ 2 กลุ่มนะคะ มี 2 กลุ่ม แล้วก็เป็น CH2 แล้วก็ C triple bond CH แบบนี้ค่ะ ต่อไปข้อ 12 นะคะ เป็นข้อสุดท้ายนะคะ เรามาดูคาร์บอนที่เป็นอะตอมหลักนะคะ เป็นตัวหลักนะคะ มีตัวนี้ 1 2 3 4 5 มี 5 ตัวนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเขียนเลยเริ่มต้นที่คลอรีนนะคะ มีคลอรีนด้วยนะคะ คาร์บอนมี 5 ตัว นะคะคาร์บอนตัวนี้นะคะ ตัวแรกสร้างพันธะ3นะคะ สร้างพันธะ3คาร์บอนตัวที่ 3 ก็จะมีไฮโดรเจน แล้วก็มีกิ่งด้วยนะคะ มีกิ่งด้วยก็คือ CH กิ่งนะคะ คาร์บอนตัวต่อไปเป็น C double bond O แล้วก็ปิดท้ายด้วยคาร์บอนที่สร้างพันธะกับไฮโดรเจนนะคะ ต่อไปเรามาเขียนสูตรโครงสร้างแบบเส้นพันธะนะคะ เราจะเห็นว่ามีพันธะ3นะคะ มีพันธะ3มาเกี่ยวข้อง มีคลอรีนด้วยนะคะ คลอรีนเชื่อมกับคาร์บอน ครูเขียนไม่ค่อยตรงคลอรีนเชื่อมกับคาร์บอนแล้วคาร์บอนก็มีพันธะ3อย่างที่บอกนะคะ พันธะ3จะต้องมีโครงสร้างเป็นเส้นตรงนะคะ เชื่อมกับคาร์บอนตัวที่2เชื่อมกับเป็นเส้นตรง เชื่อมกับคาร์บอนตัวที่3ตัวที่3จะมีกิ่งนะคะนักเรียน มีกิ่งลงมาแล้วตัวที่4เป็น C double bond O สุดท้ายก็เป็นคาร์บอนตัวที่5นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง สูตรโครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์ค่ะ นะคะสำหรับวันนี้จะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไร แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย